อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนะนะและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลาครับ พบกับมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งฮะ เออเดี๋ยวนะปลาตอดเบาๆที่คลอง ผมผมไม่เคยมานะหมายตรงนี้นะ ถ้าเลยไปหน่อยเขาเรียกอ่าสามแยกโคกพระ ถอยหลังไปนิดนึงจะเป็นสะพานเขาเขียนว่าคลองท่าข้ามผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันคือคลองอะไรนะฮะ ก็ใกล้ๆโคกพระใกล้ๆท่าข้ามแล้วกันครับ อ่าหมายที่ผมตกเนี่ย มันจะเยื้องๆกับตรงข้ามกับสนามฟุตบอล ฟุตบอลนะฮะสนามฟุตบอลอะไรผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะเยื้องๆกับสนามฟุตบอล ก็ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสิบนาทีนะครับผม ก็ อ่าเพิ่งลงคันไปได้สามคันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวประตู นะครับ ผมไม่ได้สามคันคันนี้เหมือนปลาเล็กตอดไปดิ ก็เวทที่ใช้เป็นเวทแปดสิบหกกับสิบยี่สิบห้านะฮะเดี๋ยวจะลงเพิ่มทางนู้นสักสองสามคันเหมือนกัน หมายนี้ก็ ยังไม่เคยมาฮะเป็นหมายพอดีมันย้อนแสง เป็นหมายที่ผมเคยมาก็คือสามแยกโคกพระเลยไปไม่ไกลน่าจะประมาณสัก สองกิโลนะฮะจากนี้ไปโคกพระ ที่ผมเคยเอาศอกไปใส่รถผมที่ล้มนะ <laughs> ยังบุบอยู่เลยนะประมาณสองกิโล ก็เหมือนก็มาเปิดหมายใหม่กับครั้งอ่ากับหมายนี้นะฮะยังไม่เคยมา อ่ามาดูเหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมให้เหยื่อมือกับฟิชชิ่งประตู ตะขอชินุก็ วันนี้ใช้ตะขอชินุเบอร์สองนะฮะ เกี่ยวเม็ดโฟม วันนี้เกี่ยวเม็ดโฟมลอยนะให้ลอยนะครับนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมใหญ่หน่อยเราอยากจะรู้ลอยไม่ลอยก็เนี่ยวางไว้นี่นี่ นะครับก็ลอยนะฮะ เหยื่อเหยื่อเนี่ยผมสามคันนั้นผมปั้นร่วนๆนะฮะอย่างเงี้ยไอ้นี่คือร่วนๆนะครับผมแต่อันนี้จะเหยื่อนิ่มถ้านิ่มเราก็เอาน้ำใส่ครับ น้ำใส่หน่อยครับ แล้วก็นวด นวดพอประมาณที่เรารู้ว่านิ่มนะฮะประมาณนี้ครับ อันนี้คือนวดนิ่มนะฮะ ถ้าร่วนก็ ก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ ร่วนจะแตกตัวง่ายกว่านะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ ตัวชิ่งบนเราก็ ปักเข้าไปในเนื้อเหยื่อเหมือนเดิมครับ จุ๊บปักไปนี้อ่ะข้างล่างผมปล่อยลอยนะฮะ ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์เดี๋ยวลงคันเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายโอเคครับประมาณนี้ครับ ก็ลงคันไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวให้ดูสภาพหมายนะฮะ ครับนี่รถก็จอดข้างทางได้เลยฮะเนื้อที่เหลือเยอะครับแต่พอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยไม่อยากเอาขึ้นมาข้างบนรอให้ดินมันแห้งหน่อย เลยจอดไว้ข้างๆได้อยู่ครับนะครับ มุ่งหน้าไปข้างหน้านี้ก็คือไปคลองท่าข้ามนะฮะ ย้อนหลังไปนี้ก็ไปสามแยกโคกพระครับผม ไปอีกนิดเดียวสองกิโลฮะ ทางนี้ผมก็ลงคัน เก้าฟุตไว้สองคันนะครับผม ตีไว้ ตีหน้าดินหมดนะฮะวันนี้ อันนี้ก็ลงได้ยาวเลยครับ มีร่มมีอะไรนั่งสบายครับ ทางนี้ก็ลงไปหกคัน นะฮะ เมื่อกี้ก็ได้ปลานิลมาแต้มหนึ่งฮะแต่ไม่ได้ถ่ายตัวเล็กครับ หาประตู อ่าผมก็นั่งกับประตูตรงนี้มีร่มทั้งวันนะฮะเดี๋ยวตอนบ่ายแดดจะมาด้านหลังนี่ตอนเย็นนะฮะ ก็นั่งตรงนี้ได้น่าจะเอาร่มทั้งวัน แล้วก็มีคันเก้าฟุตมาลงไว้ตรงนี้อีกคันหนึ่งครับ นี่ครับ กระชังก็ลงน้ำไปแล้วนะฮะปลานิลหนึ่งแต้ม แล้วก็มันมีปลา ผมอาจจะเรียกไม่ถูกครับปลาหมอคางดำหรืออะไรหรือเปล่าแก้มดำหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งเล็กๆนะครับสภาพหมายก็ประมาณนี้เลยครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงห้าสิบนาทีนะฮะ ก็ลงไปได้ประมาณสักสี่สิบนาทีแล้วครับผม ได้ปลานิลมาน่าจะประมาณสัก ห้าหกแต้มฮะไซส์สามนิ้วฮะไซส์เล็กมาก ก็ ปล่อยไปบ้างเก็บไว้บ้างนะฮะเนี่ยตัวเล็กๆนะฮะอย่างเงี้ยอย่าให้ดู ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ คือมีแต่ไซส์เล็กเข้าฮะ ปลานิล กับปลาหมอคางดำหรือเปล่าผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะฮะ แล้วก็ถามน้าๆที่มีน้าท่านหนึ่งมาตกเลยผมไปหน่อย แกก็อยู่แถวนี้แกบอกว่าเมื่อคืนฝนตกแรงมากครับ ก็พื้นก็ยังเปียกยังแฉะอยู่นะฮะมันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมกับฝนตกเมื่อคืนนี้ปลาอาจจะยังไม่เข้านะฮะ ผมอาจจะตกอยู่ประมาณสักสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะฮะถ้ายังสิบเอ็ดโมงไม่เกินสิบเอ็ดโมงถ้ายังไม่ได้แต้มผมอาจจะย้ายไปคลองจินดาจะดูก่อนเพราะมันก็ไม่ไกลกัน คลองจินดาตรงที่เคยไปกับ ต้นสักต้นอะไรใกล้ๆที่เคยไปกับน้ากล้องน้าน้อยแต่ก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อสักสองชั่วโมงฮะชั่วโมงสองชั่วโมงดูว่าจะมีไซส์โลเข้าไหมไซส์ฝ่ามือก็พอนะฮะอันนี้มันเล็กเกินนะครับผม ประมาณนี้ครับ นู้นก็กินกันนู้น เบาๆ ไซส์ประมาณนี้นะฮะ ได้เป็นสิบครับไซส์ไม่ใหญ่ฮะไซส์ประมาณสามนิ้วสองนิ้วสามนิ้วเนี่ยฮะ ก็อ่ะประตูปล่อย คือคงต้องย้ายฮะเดี๋ยวกับประตูช่วยเก็บคันกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายใหม่แล้วกันฮะคลองจินดานะครับถ้าคลองจินดาไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้เพราะหมายนี้ผมก็ไม่เคยมาตกแล้วก็ ดูแล้วปลาใหญ่มันขึ้นแต่มันมีแต่ปลาเล็กมากินก่อนนะฮะน่าจะ ไซส์เล็กทั้งวันก็ไม่ไหวเพราะว่าเวลามีน้อยให้วันนี้น่าจะถึงแค่ประมาณสักบ่ายสองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายใหม่ครับ ครับผมสวัสดีอีกครั้งครับกับหมาย สองนะฮะคลองจินดาครับผมห่างจากหมายเดิมประมาณหกกิโลนะฮะหมายนี้เคยมาตกแต่ก็นานนะเป็นปีแล้วครับผมเป็น เป็นหมายตรงโค้ง เคยมากับน้ากล้องน้านนน้าน้อยโอ้หลายหลายช่องฮะมาทำที่นี่มามาถ่ายคลิปที่นี่นะฮะ ก็ประตูไปนอนบนรถนะฮะหมายตรงนี้ค่อนข้างจะต้นไม้เขาเขาตัดต้นคูนไปแล้วครับผม ร่มจะไม่มีก็มันอาจจะร้อนให้ประตูไปนอนพักผ่อนก่อนตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงตรงฮะลงคันไปแล้ว สองสี่หกคันนะครับผม เดี๋ยวทยอยทยอยลงอีกเพิ่มอีกสักสองคันนะครับอ่ะมาตามหมายหมายสองครับคลองจินดานะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ฮะหมายสองนะครับผมว่าปลาจะเข้าไหม หมายนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักบ่ายสองครับเวลาไม่เยอะเท่าไหร่ครับวันนี้โอเคครับผม แต้มแรกครับ ตะเพียนหางแดงครับ เก็บไว้ก่อนครับผม หมายสอง ปลากระมัง กับปลาตะเพียนเล็ก อ่ะปลากระมังเก็บไว้ก่อนครับ อุ้ยอุ้ย ปลาอะไรไม่รู้ครับไซส์ครับ ยี่สกมาแล้ว ยี่สกแว้นครับ ไซส์อุ้ย ไซส์ครึ่งโล อุ้ยอุ้ย น่าจะประมาณสี่ขีดฮะ นี่ครับ อ่ะโอเคครับถือว่ามียี่สกอยู่ครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะก็ผ่านไป สี่สิบห้านาที ก็ได้กำมังตะเพียนแล้วก็ยี่สกไซส์แว่นนะฮะน่าจะไซส์สี่ขีดไม่ถึงครึ่งโลฮะ ก็ถือว่าไม่เงียบเท่าหมายเดิมนะหมายเดิมนิด หมายเดิมนี่ใช้เวลาตกไป เกือบสองชั่วโมงฮะ มันมีแต่ปลานิลเล็กฮะปลานิลไซส์ สามนิ้วสองนิ้ว ปลาใหญ่ขึ้นแต่ไม่กินแต่หมายนี้ไม่ปลาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ มีขึ้นเหมือนกันขึ้นไม่ไกล แต่ก็ยังพอได้ตัวฮะถือว่ายังโอเคฮะหมายนี้อ่ะตามลุ้นกันไปครับผม น่าจะมีไซส์ใหญ่ๆหลงมาบ้างแล้วครับนะกับเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งครับผมสี่สิบห้ากิโลเอ้ยหนึ่งกิโลสี่สิบห้าบาทนะครับผมถ้าสี่สิบห้ากิโลขาดทุนแน่นอนโอเคครับ ตามลุ้นกันต่อไปครับผม ปลาตะเพียนครับ อ่ะกินเงียบครับกินห่างด้วย ครับผมตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะ ปลาก็ถือว่ากินห่างอยู่ครับผมห่างเลยแหละ แต่ก็ถือว่าไม่แห้วครับถือว่ามาเทสหมายให้นะนะทราบแล้วกันนะฮะหมายตรงโค้งของคลองจินดานะครับผม จะมีป้ายบอกอ้าวเดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายครับหมายนี้ไม่ได้มานานนะน่าจะเป็นปีแล้วครับผม นะครับสภาพหมายนะฮะน้ำแห้งมากครับ น้ำแห้งหมดนะฮะคลองคลอง โคกพระหรือท่าข้ามก็แห้งเหมือนกันครับ น้ำแห้งแล้วน้ำไม่ไหลด้วยนะฮะเนี่ยน้ำไม่ไหลนี่ผมใช้ตะกั่ว ยี่สิบกรัมเองฮะยังไม่กลิ้งเลยครับ ถ้าไหลก็อาจจะเบามากครับ เอื่อยๆอะไรเงี้ยฮะปลาขึ้นนะฮะแต่ไม่กินเบ็ดปลาก็ไม่ไม่ใช่ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ที่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้ประตูไปนอนนู่นรถจอดใต้ร่มไม้นะฮะนี่ประตูมานั่งตรง <laughs> ข้างๆเบาะไอ้ข้างๆต้นคูนเขาตัดหมดแล้วแต่ก่อนสูงนี่ครับ ต้นคูนต้นใหญ่เลยนู่นรถก็จอดอยู่ตรงนู้นครับ นี่ครับหมายที่เรามาตก ก็จะมีป้ายบอกโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่ง น้ำคลองธรรมชาตินะฮะหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลคลองจินดานะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมก็นั่งตรงนี้ แต่ก่อนก็ขึ้นมาตกนะฮะน้ากล้องน้านนนะฮะลงตรงนี้หมดนะฮะแต่ตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะคง ไม่ค่อยมีใครมาตกละหญ้าเยอะสูงแล้วฮะ ด้านหน้านี่ก็ นั้นนนมั้งมาตกล่าสุดนะฮะแต่ก็นานแล้วน่าจะร่วมเดือนแล้ว ที่เดียวกันเนี่ยครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม น่าจะไม่เกินบ่ายสองโมงนะฮะพอดี ต้องต้องกลับกลัวฝนตกนะฮะครับมีของอยู่ท้ายรถด้วยนะฮะถ้าฝนตกนี่บันเทิงแน่ของ ถูกฝนไม่ได้ด้วยนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับสภาพหมาย ปลาตะเพียนอีกแต้มครับ ไซส์ไซส์ปลาส้มเลยฮะวันนี้ไซส์ขนาดนี้จะไปทำปลาส้มนะครับ โอ้กินนานแล้วเนี่ย กินน่าจะนานแล้วครับจน <laughs> บางทีมันดึงไม่ออก ใส่ปลาส้มครับตะเพียนเหมือนเดิมครับ เอาเอา ตะเพียนครับ ไซส์ใหญ่ไม่มีแล้วฮะมีไซส์ปลาส้มอย่างเดียวครับช่วงนี้ ตัวไม่ใหญ่ ไอปลาส้มครับ ก็เดี๋ยวจะลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายแล้วฮะทยอยเปลี่ยนเหยื่อ ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าแล้วครับผม เวลามีน้อยครับวันนี้กลัวฝนตกครับโอเคครับ โอ้ยอันนี้ปลา อ๋ออันนี้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยเลย ตะเพียนครับผม ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะฮะ ก็เก็บคันหมดแล้วฮะเพราะว่ามี ธุระต้องกลับแล้วก็ คือวันนี้ เรามาทำธุระที่จังหวัดนครปฐมด้วยนะฮะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วมันค่อนข้างจะมีของมีอะไร ด้านหลังนะครับผม แต่ก็เป็นของที่ถูกฝนไม่ได้แล้วกันนะครับผม โอเคฮะก็เดี๋ยวมาดู ผลงานนะฮะใช้เวลาตกหมายสองตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงสามชั่วโมงสิบนาทีนะครับผม ก็พอได้ไปทำปลาส้มครับถือว่ามาเทสหมายให้พี่ๆนาๆทราบแล้วกันนะฮะว่า หมายคลองจินดากับหมาย อ่าสามแยกโคกพาแต่มีไม่ถึงอะหมายคลองท่าข้ามมั้งมันอยู่ระหว่างโคกพากับท่าข้ามนะฮะที่ผมไปลงตรง ตรงเยื้องๆกับสนามกอล์ฟนะเอ้ยสนามบอลลุงอะไรนะ เอ่อสนามบอลนะอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วอ่ะโอเคอย่ามาดูแต้มมันครับ นี่ดีกว่าประตูล่มๆหน่อย นะครับ ก็พอได้ประทำปลาส้มฮะเป็น เดี๋ยวนะ นับแต้มก่อนมียี่สกไซส์เกือบครึ่งโล เดี๋ยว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  สอง ห้าสิบแต้มพอดีครับเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวใส่ถังเลย หาเป็น อ่า ก็ได้สิบแต้มฮะ ก็ถือว่า ปลาใหญ่ไม่ขึ้นแล้วก็มีข้อเสียหนึ่งคือเมื่อคืนเนี่ยฝนมันตก แต่ตรงนี้อาจจะตกไม่หนักเท่าตรง ของสามแยกแถวแถว ท่าข้ามนะฮะ แถวแถวท่าข้ามนี้น้ำไอ้พื้นดินก็ยังเปียกอยู่แต่ตรงนี้ยังแห้งกว่าที่อ่าคลองจินดาจะแห้งกว่า ทางนู้นน่าจะตกแรงกว่านะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเมื่อคืนฝนฝนตกแรงปลาอาจจะเงียบแล้วก็น้ำไม่ไหลด้วยฮะนี่ก็ไม่ไหลครับ อาจจะไหลเบามากแต่กว่ายี่สิบกรัมก็ยังไม่กิ้งเลยฮะก็ถือว่า มาเทสหมายแล้วกันนานมากฮะถ้าไม่ได้มีธุระก็คงไม่ได้มาแถวนี้ไม่ได้มาตกแถวนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวที่ใช้เหมือนเดิมฮะเป็นเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งฮะข้างๆผม หนึ่งกิโลสี่สิบห้าบาทนะครับผสมน้ำที่หมายตกได้เลยนะครับผม ก็คลิปหน้าจะไปไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะฮะปิ๊งปิ๊งปิ๊งเวลาอัพโหลดคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครครับจะมีการเด้งแจ้งเตือนไปที่มือถือพี่ๆนานาที่เป็น เอฟ ซี ผมนะฮะโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ